Bounds.
เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยครับผมนะก็สำหรับวันนี้เหมือนจะมีอีเวนต์ของฤดูกาลใหม่มานะคะฤดูกาลเก่าก็จะเหลืออีกเวลาอีก3วัน4วันนะเหลือประมาณ 3-4 วันนะครับนะแต่ว่าอีเวนต์ใหม่มันมาแล้วก็คือโบนัสรายวันนะครับมันจะเริ่มวันที่ 26 พฤษภานะครับนะแล้วก็จะเป็น เสี่ยงโชคมาอีกแล้วนะครับผมมาเหรียญผมยังได้ไม่เท่าไหร่เลยนะอีเวนต์นี้น่าจะไม่รอดนะครับนะแล้วก็ ที่จัดเทศกาลอันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่เหมือนจะเป็นอีเวนต์ใหม่เลยนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะแล้วก็จะเป็นฟาร์มสุดสัปดาห์นะครับสำหรับอีเวนต์น่าจะเป็นของซีซั่นหน้านะครับนะแต่วันนี้ผมก็ได้มาที่ท่าเรือนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่า สำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมลงห้องแลบไปนะครับมันจะมีนี่นะครับผมว่าแผนที่ภูมิประเทศนะครับผมนะผมก็เอามาด้วยนะครับผมกดดูแล้วนะครับมันจะใช้เพิ่มชื่อเสียงกับบริษัทเยนิสิตนะครับนะก็คือ ผมได้ถามในคลิปที่แล้วเนาะแล้วก็มีน้องมาคอมเมนต์ตอบว่ามันจะช่วยเพิ่มชื่อเสียงนะครับในการส่งของนะครับจะได้แต้มส่งของเพิ่มขึ้น อันนี้ก็อาจจะจริงนะครับนะก็อาจเพราะว่าผมไม่เคยรู้เลยนะเรื่องนี้นะผมก็งงอยู่เหมือนกันมันให้กดใช้แล้วมันทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการส่งของให้ดูนะครับนะโดยกล่องนะครับนะกล่องเปล่านะครับสำหรับใครที่จะคราฟกล่องเปล่านะครับอันนี้จะเป็นกล่องที่สมบูรณ์แล้วนะครับที่จะสามารถเอาไปส่งพัสดุได้นะครับแต่ว่าเราก่อนที่จะคราฟกล่องแบบนี้เราต้องมีกล่องเปล่าก่อนนะครับผมก็คือกล่องเปล่าจะอยู่ในนี้ครับนะเครื่องประกอบกล่องนะครับก็จะมีกล่องอยู่ทั้งหมด4แบบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับผมกล่องแรกเป็นกล่องไม้นะครับนะเป็นกล่องที่ใช้วัสดุง่ายๆในการหาและในการประกอบนะครับกล่องที่2จะเป็นกล่องเครื่องมือเปล่านะครับอันนี้ก็จะยากหน่อยมันต้องใช้ค้อนนะครับมาประกอบแล้วก็จะใช้ประแจมาประกอบซึ่งเป็นวัสดุที่หายากนะครับส่วนกล่องที่3นะครับนะก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็น ใช้พลาสติกนะครับแล้วก็ยางนะครับชิ้นส่วนยางในการประกอบนะส่วนอันสุดท้ายนี่ก็หินมากนะครับใช้แผ่นเหล็กกล้านะครับถ้าใครแบบยังไม่มีของที่ฟูมากพออย่าเพิ่งคราฟนะครับสำหรับ กล่องที่ต้องใช้แผ่นเหล็กกล้านะครับนะแต่นี่ของผมก็เยอะแล้วนะก็สำหรับกล่องที่ของวัสดุที่จะมาใช้คราฟกล่องที่ใช้แผ่นเหล็กกล้าผมก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคราฟกันเลยนะ โอเคทั้งหมดได้ทั้งหมด8กล่องนะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูที่ วัสดุที่จะมาทำกล่องนะครับเป็นโต๊ะบรรจุนั่นเองนะครับนี่นะครับผมมันจะใช้วัสดุเยอะมากนะครับตามรูปนี่เลยนะครับเราสามารถกดเช็คดูได้นะครับผม ตามรูปเลยเห็นไหม สำหรับผมนะครับถ้าเป็นกล่องไม้ผมจะใช้แถวแรกนะครับก็คือใช้ไม้ใช้หินแล้วก็ใช้เศษผ้าใช้ผ้านะครับผมในการมาคราฟกล่องนะครับส่วน กล่องเครื่องมือผมจะใช้แถวที่4นะครับก็คือจะใช้ค้อนนะครับแล้วก็กาวยึดติดนะครับแล้วก็ใช้ตะปูนะครับเพราะมันหาง่ายกว่านะ ส่วนอันที่3นะครับนะผมจะใช้เป็นพวกยาแทนนะครับ ที่จะมาใช้คราฟกล่องบรรจุความเย็นเนาะที่ผมเลือกใช้ตามปกติส่วนกล่องที่4นะครับนะจะเป็น วัสดุหายากกล่องวัสดุหายากนะผมจะใช้ไม้โอ๊กแล้วก็ทองแดงแล้วก็ไฟเบอร์แทนนะครับนะแผ่นอลูมิเนียมก็หาง่ายแหละแต่ว่าปูนซีเมนต์มันหายากนะครับผมก็เลยเลือกใช้เป็นไฟเบอร์กับทองแดงมากกว่านะครับนะเพราะทองแดงผมมีเยอะละ โอเคเดี๋ยวเราจะมา craft กล่องไอ้นี่ก่อนนะเดี๋ยวก่อนอื่นโต๊ะบรรจุนะครับเดี๋ยวผมขอ craft ไอ้นี่ก่อนนะส่วนผสมนะครับผมนะกล่องจะ craft เป็นกล่องเครื่องมือก่อนนะครับจะใช้เหล็กนะครับแล้วก็เศษเหล็กนะครับในการ craft นะโอเคได้มา8กล่องนะครับส่วนวัสดุอุปกรณ์อยู่ในนี้เลยนะค้อน เตรียมมาพร้อมเลยนะครับเตรียมมาพร้อมกล่องผมก็เยอะอยู่มากนะ ถ้าใครไม่เข้าใจที่ผมอธิบายก็ดูตามรูปได้เลยนะครับเอามาตามรูปนี่แหละนะก็จะเป็นประมาณนี้นะรูปในการเอามา craft วัสดุนะครับ โอเคเราจะมา craft กล่องเครื่องมือกันก่อนนะครับเราเริ่มกันก่อนเลยนะ โอเคครับผมเห็นไหมครับผมได้แล้ว1กล่องครับโอเค1กล่อง อีก1กล่องครับผม โอเคครับนะเหมือนยังขาดค้อนอีก8อันอีก4อันนะครับนี่เอาผมเอามาพอนะผมเอามาพอเตรียมมาพอนะครับ โอเคนะครับผมเห็นไหมจะได้กล่อง8กล่องแล้วนะครับผมกล่องเครื่องมือ8กล่องนะ เรียบร้อยนะครับนะเอามาเกินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น่าจะไม่เกินนะครับนะท่านผู้ชมโอเคต่อไปจะเป็นกล่องไอ้นี่นะครับผมเครื่องมือวัสดุหายากนะ โอเคไปเลยครับ กล่องแรกได้แล้วนะ อะไรเนี่ยอ๋อขาดไม้โอ๊กไม้โอ๊ก มันใช้ของวัสดุที่หายากเยอะนะครับมันก็เลยจะค่อนข้างจะหินหน่อยนะครับสำหรับกล่องนี้นะ โอเคนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกล่องแต่ละกล่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ส่วนกล่องทำความเย็นผมก็คราฟไว้แล้วเนาะคราฟไว้เต็มเลยนะ โอเคนะครับ มีกล่องเหลือเยอะแยะเลยนะ เรามาดูว่าเราจะส่งนะครับผมสำหรับวันนี้มันจะให้ส่งกล่องไหนบ้างนะก็จะมีกล่องทำความเย็นนะครับผม2ชุดนะครับแล้วก็กล่องวัสดุหายากนะครับผมอีก2ชุดแล้วก็กล่องไม้ชุดนึงแล้วก็กล่อง ไอ้นี่ชุดนึงนะครับ ส่วนแต้มไอ้กล่องเครื่องมือชุดนึงนะครับส่วนแต้มนะครับมันจะไปเพิ่มตรงไหนนะครับนะแต้มจะมาเพิ่มตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับอันนี้ผมก็ได้เกือบเต็มแล้วนะครับได้ 92% แล้วนะเราจะได้กุญแจเครนนะครับที่จะเอาไปเปิดเอาไป หากล่องในใต้น้ำนะครับเพื่อที่เอาไปละลายกดที่บ้านนะครับนะอันนี้ผมก็เวล22แล้วนะครับผม เลเวล20นานแล้วนะครับเลเวล20นานแล้วแต่ว่าผมไม่ค่อยได้มาสักทีนะสำหรับการส่งของหลังจากที่ผมได้เรือแล้วผมก็ไม่ค่อยได้มาเลยนะครับกล่องที่ ได้มาจากใต้น้ำนะท่านผู้ชมนะที่มันต้องใช้เครนยกมาของนี้นั้นค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับแนะนำถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็พยายามหากล่อง มาส่งบ่อยๆนะครับเพราะว่าของมันดีอยู่นะ ส่วนกล่องพวกนี้นะครับผมกล่องที่เป็นกล่องจากโต๊ะบรรจุไม่ใช่สิไม่ใช่กล่องจากโต๊ะบรรจุนะกล่องจากไอ้โต๊ะอันเนี้ย กล่องประกอบนะครับผมมันจะสามารถหาได้ในท่อน้ำด้วยนะครับนะในลงเนี่ยถ้าเราลงท่อน้ำในเนี้ยเราจะสามารถหากล่องได้เหมือนกันนะครับนะตรงนี้นะ เพราะงั้นก็ถ้าใครไม่อยากคราฟเราก็ลงไปหาข้างล่างได้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาส่งของกันเลยนะครับ รอบแรกผมจะส่งเป็นก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมนะผมต้องไอ้นี่ก่อนหรือเปล่าผมต้องกดใช้งานไอ้นี่ก่อนไหม ลองดูนะครับลองดู ดูว่ามันจะเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับกดใช้งานกดทั้งหมดเลยนะ โอเคนะครับนะเดี๋ยวส่งต่อนะ ไม่รู้มันช่วยเพิ่มอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันต้องเอามาใส่ยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่รู้จริงๆใครที่รู้ก็เม้นบอกกันด้วยนะหรือผมกดหรือผมทำถูกแล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นการส่งเลยนะ โอเคนะครับรอดูนะครับว่ามันจะขึ้นอะไรเนี่ยกระท่อมใกล้กับถนนนะครับมีควันออกมานะครับอาจจะมีคนต้องการความช่วยเหลือนะครับหรือว่ามีวัตถุดิบที่มีค่าอยู่นะครับเดี๋ยวเราหยุดแวะสำรวจกระท่อมก่อนโอเคได้ถ่านนะครับ ก็ได้ของมานะครับยังดีได้ถ่านต่อไปเดี๋ยวผมจะเป็นส่งเป็นกล่องเครื่องมือต่อนะ4กล่องนะครับลุยกันต่อฮะ มันจะช่วยเพิ่มแต้มการส่งของใช่ไหมแผนที่ภูมิประเทศเนี่ย ถนนกำลังจะสิ้นสุดทำไงนะครับผ่านพุ่มไม้ไปเลยนะครับโอเคนะครับนะ พุ่มเต็มไปด้วยคนตายนะครับสินค้าสูญเสียนะครับก็แล้วแต่ดวงเราเนาะถ้าใครไม่เสี่ยงก็เลือกอันที่2ก็ได้นะครับ มีปะทะกันระหว่างผู้รอดชีวิตกับนักจู่โจมนะครับ ช่วยนะครับผมเราคนดีแม้ได้ไม้เบสบอลมาด้วยนะ โอเคนะครับยังได้ไม้เบสบอลมาด้วยเนาะ เรียบร้อยนะครับดีนี่ที่ยื่นมือเข้าไปเสือก <laughs> ต่อไปเป็นกล่องความเย็นนะครับลุยนะครับผม โอเคไปกันต่อนะ เราต้องการยานะครับผมเพื่อช่วยในการผ่าตัด ต้นไม้ล้มขวางถนนนะครับทำอย่างไรนะครับลงจากยานพาหนะเอ้ยได้อันนี้มาดีนะครับผมต้นอ่อนนะต้นอ่อนเอาไปทำเป็นไอ้นี่ได้นะครับเครื่องเทศได้นะ มีการปะทะกันระหว่างผู้รอดชีวิตคนเข้าไปช่วยไหมช่วยนะครับผมช่วย ไม่รอดนะครับผมเสียหายเฉยเลย คิดสำหรับไอ้ quest ที่มันมาระหว่างการส่งของนะครับท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเอานะว่าควรจะทำดีหรือเปล่าถ้าเราไม่ช่วยเราจะผ่านไปเฉยก็ได้เหมือนกันนะเราก็เสี่ยงๆดูเนาะ โอ เคนะครับเหมือนจะใช้กล่องทำความเย็นอีก4กล่องนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ กล่องทำความเย็นดีนะผมคราฟไปเยอะนะกล่องทำความเย็น ดูกันต่อนะครับ โอเคส่งต่อเลยนะ ผมจะไม่ค่อยมาส่งบ่อยหรอกนะครับเพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรนะส่วนมากทรัพยากรเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะถ้าเราแบบได้ใบพัดเรือแล้วได้เรือเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องมาบ่อยขนาดนั้นนะกระท่อมใกล้กับถนนมีควันออกมานะครับผมว่าหยุดแวะสำรวจเรียบร้อยนะครับผม โอเคต่อไปจะเป็นกล่องหายากนะครับนะการที่พัฒนาที่ไม่ปลอดภัยแล้วก็ไปทางทิศตะวันออกโอเคเอาอันที่2ก่อนนะ ลุยกันต่อนะครับ โอ้แต้มส่งของ70เลยเหรอ ลุยนะครับผม โอเคเหมือนสินค้าจะเสียหาย ได้รองเท้านี่มานะครับรองเท้าป้องกันวัตถุอันตรายอะไรก็ไม่รู้นะครับมือเร็วไปหน่อยกดอ่านไม่ทัน โอเคอย่างนั้นก็ได้รองเท้ามานะ ต่อไปนะครับมาต่อฮะ อันสุดท้ายนะครับผมชุดสุดท้ายละ เราทำพาหนะเสียหายนะครับถ้าเราปล่อยแบบนี้อาจจะ แบบนี้ก็จะถึงที่หมายได้ยากนะครับเราไม่มีอุปกรณ์ ที่จำเป็นติดตัวนะครับอาจจะมีเครื่องมือที่ใช้ได้ในพัสดุที่เรานำไปส่งนะครับทำยังไงนะครับผมเปิดพัสดุมาซ่อมแซมพาหนะ เปิดพัสดุมาซ่อมแซมได้ชื่อเสียงคุ้มนะครับผมได้ชื่อเสียงเพิ่มขึ้นโอเคนะ ดีดีดีเห็นไหมเนี่ยมันอาจจะฟุกได้ชื่อเสียงเพิ่มหรือว่าอาจจะเสียหายก็นี่ก็แล้วแต่เรานะครับนะ ได้อาหารกระป๋องมาโอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการส่งของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับผมกับผู้ชายคนนี้นะครับว่าเราจะได้กุญแจเลยไหมโอเคได้กุญแจนะครับ โอ้โหเกือบเพิ่มถึง 50% เลยเหรอโอเคได้กุญแจมา1ดอกนะครับผมนะกุญแจอย่าทำหายนะกุญแจดีมากเลย เหมือนกล่องเครื่องมือผมจะคราฟมาเยอะไปนะ เพราะงั้นผมจะเอาเก็บไว้ในนี้ก่อนนะครับสำหรับกล่องเครื่องมือ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวรอบต่อไปค่อยมาส่งทีหลังนะ เดี๋ยวกินน้ำก่อนหิวน้ำ ได้ไม้เบสบอลมา1ไม้นะครับแล้วก็ต้นอ่อน1ต้นแล้วก็อาหารกระป๋องแล้วก็ไอ้ นี่นะครับผม ถ่านโอเคเดี๋ยวเรามากดที่เคนตรงนี้เลยนะครับให้เคนมันยกกล่องขึ้นมาให้เราเนาะ ใส่กุญแจครับนะ เรียบร้อยครับผม กล่องนี้มันจะให้เกาะของดีกว่ากล่องติดเชื้อนะครับนะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะมันให้ของดีกว่าเนาะ นี่นะครับผมขึ้นมาแล้วนะ โอเคครับผมไปกันต่อเลยนะเดี๋ยวเอาไปละลายกดที่บ้านนะครับดูว่าข้างในจะเป็นอะไรเนาะ ผมไม่ค่อยได้มาเปิดกล่องในคลิปให้ดูนะมีครั้งเดียวมั้งที่ผมมาเปิดกล่องแบบนี้ให้ดูนะครับตั้งแต่คลิปไอ้นี่นะครับคลิปที่ลงท่อน้ำตอนนั้นนะ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาของไปเปิดที่บ้านนะครับดูว่ามันจะเป็นอะไรเนาะ เดินช้านะครับเดินเอื่อยมากเลยของหนักของหนักในนั้นในนี้มีของดีเยอะเนาะ ก็สำหรับใครที่สงสัยอะไรก็เม้นถามกันได้นะครับบางทีผมก็ไม่ค่อยว่างทำคลิปตอบนะหลายคนก็ถามเหมือนกันพี่วัสดุทำปืนนะครับแนะนำให้หาวัสดุสอนวิธีการหาวัสดุทำปืนหน่อยนะครับผมสร้างปืนนะไม่รู้ว่าเป็นวัสดุแต่งหรือวัสดุประกอบนะครับผมแต่ถ้าเป็นวัสดุประกอบปืนแนะนำว่าหาปืนง่ายกว่านะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะ เอาเลยนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอากล่องจากท้ายรถมาไอ้นี่นะครับผมมาละลายกรดนะดูซิว่ามันจะได้อะไรนะเดี๋ยวผมจะกดข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าเหรียญผมก็มีเยอะอยู่นะทองมีเยอะอยู่ แล้วเราจะมาทำการไอ้นี่เลยนะครับละลายกรดก่อนนะ ขอ มันก็ได้ของที่สวยมากก็เป็นของที่ผมมีแล้วก็โอเคเปิดเอาชิ้นส่วนโรงงานก็ได้เพราะมันมีโอกาส drop ชิ้นส่วนโรงงานอยู่นะครับสำหรับกล่องนี้นะมีโอกาส drop อยู่เนาะ นี้หนักมากเลยสงสัยจะได้ของเยอะนะครับ โอเคนะครับนะใช้อะไรบ้างนะครับผมใช้กระบอกแก๊ส1แล้วก็กรด3นะครับนะเดี๋ยวเราไปหากรดกันก่อนเลยกระบอกแก๊สกับกรดพอดีมีเยอะแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม กด3นะครับกด3แล้วก็ กระบอกแก๊ส1นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันกระบอกแก๊สอยู่ไหนวะ กระบอกแก๊สกระบอกแก๊สอ้าวไม่ได้อยู่ในนี้อ๋อนี่อยู่นี่หาไม่เจอหาไม่เจอแก่แล้วก็งี้แหละนะครับผมตาไม่ค่อยดีนะ โอเคนะครับเดี๋ยวละลายกรดกันก่อนเลยเนาะ เอากระบอกแก๊สใส่นะครับแล้วเอากรดใส่นะครับกดข้ามไปเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องดูนะเพราะว่าผมกดข้ามเอาเนาะตามจริงมันต้องรอประมาณ50กว่านาทีนะครับขี้เกียจรอเปิดกล่องเลยครับผมโอเคนะครับนี่คือของที่จะได้นะครับผมจะได้กางเกงทหารนะครับผมเสื้อเกราะสว่านแล้วก็ เสื้อแจ็คเก็ตป้องกันวัตถุอันตรายนะครับเมื่อกี้ได้มากับรองเท้าด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นปืนนะครับเจาะเกราะ1กระบอกนะครับแล้วก็ M16 อีก1กระบอกนะครับถ้าใครขยันส่งของนะครับอาจจะได้ปืนเจาะเกราะเยอะนะครับผมแล้วก็ใบพัดประกอบเรือนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนโรงงาน4ชิ้นนะครับแผ่นคาร์บอน4ใบนะครับ4แผ่นนะครับแล้วถังน้ำมันนะครับแล้วก็ส่วนประกอบไทเทเนียมนะแล้วก็น้ำมันชโลมนะครับนะแล้วก็ไอ้นี่นะครับผมเซ็นเซอร์ความร้อนเนาะนี่นะครับผมของมันจะเป็นของ มันอาจจะไม่ได้พวกปืนพวกชุดแต่มันได้พวกไอ้ของหายากนะครับอย่าง ไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็คาร์บอนคอมโพสิตแล้วก็ชิ้นส่วนโรงงานพวกนี้นะครับมันหาได้จากนี่เนาะโอเคนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับการส่งของที่ท่าเรือนะครับผมนี่คือของที่จะได้นะครับแล้วก็จะ นี่นะครับผมอะไรล่ะนี่มันจะเป็นของที่จะได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนของที่เราจะเสียในการส่งของมันก็จะใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับเพราะงั้นก็คำนวณเอานะครับคำนวณคุ้มค่าเอานะสำหรับผมที่ได้เรือมาแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วหลังจากได้เรือนะครับนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นคลิปสั้นๆครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะมาส่งของให้ดูนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะเจอกันครับสวัสดีครับผม
Bounds.